วันคล้ายวันเกิด ผมเห็นหลวงพี่ก็เห็นก็เทศก็ไม่เห็นเหมือนกับบรรดาคนเหล่านี้เลยเขาก็พูดถึงเรื่องธรรมะ นะเรื่องลดละเลิกกิเลสเรื่องขันติเรื่องความอดทน ใครจะว่าจะกล่าวเราก็ต้องมีความอดทนอย่าไปตอบโต้ นะครับถ้าเรายิ่งเป็นพระด้วยก็ไม่ควรตอบโต้แล้วก็ พระไม่ควรสอนให้คนเกิดความโลภเกิดกิเลสอยากรวยอยากอะไรต่างๆนะครับศาสนาพุทธไม่มีสอน วันนี้หลวงพี่ก็ นะครับก็ทำการเทศให้ผมวันนี้นะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับเข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะพระระดับเจ้าคุณ FC 6-7 ล้าน ถ้ามีพยานหลักฐานผมแจ้งความจับหมดเนี่ยผมไม่กลัว ลูกศิษย์คนไหนเสนอหน้ามาเลย นะคนอย่างพี่เดไม่เคยกลัวคนพวกนี้ นะไม่เคยกลัวนะคนรักพี่เดแม่งก็เยอะ คนรักหนุ่มกรรชัยก็เยอะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง ซัดเต็มข้อ นะครับซัดเต็มข้อบอกเลยนะครับไม่สนใจแล้วเนี่ยตอนนี้มีข่าวมาเนี่ยนะครับทางกรมป่าไม้ก็ไปตรวจสอบแล้วเนี่ยเอ้ยนะรู้สึกว่าจะมีเรื่องบุกรุกนะครับเรื่องบุกรุกอะไรครับ บุกรุกป่าสงวนครับ นะครับโอ้ นะ บุกรุกป่าสงวนจุกรู นะครับนะคดีบุกรุกป่าสงวนนี่ส่วนใหญ่ก็ติดคุกครับ ป่าไม้ลุยสอบไล่เชิญตะวันลุกป่า รายงานข่าวจากข่าวสด นะครับนี่พี่เดก็ตรงไปตรงมานะครับนะรายงานข่าวจากข่าวสดนะ ฮะก็ดูแล้วมันเป็นไงถ้าทำผิดจริงก็ติดคุกอ่ะบุกรุกป่านะเรื่องใหญ่นะ ถึงก็บอกตั้ง47ไร่ ติดคุก นะครับเข้ามานะครับ ใครชอบสไตล์พี่เดนะครับไม่สนใจครับ นะเป็นพระเป็นเจ้าอะไรต่างๆติดคุกได้นะครับถ้าทำผิดกฎหมาย นะผมเคยฟ้องธรรมชโยมาแล้วและที่ผ่านมาก็พระใหญ่ๆโตๆกรณีเงินทอนวัดก็ติดคุกครับ นะครับนะพระยิ่งต้องมีศีลมีธรรมมากกว่าคนธรรมดาทั่วไปนะครับนะดังนั้น พระรูปไหนนะครับทำผิดกฎหมายก็พี่เดก็แจ้งความจับ นะครับเต็มที่ นะครับไม่สนใจแล้วครับจะใส่ผ้าเหลืองจะเดทส้ม นะใส่จีวรแจ้งจับหมด นะเพราะว่าผมอยากให้หยุดยั้งพฤติกรรมเป็นพระเป็นเจ้าระดับเจ้าคงเจ้าคุณนะครับ นะครับเวลาจะรับเชิญไปกินข้าวไปฉันข้าวไป พูดอะไรต่างๆก็ต้องให้นึกถึงพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าโอ้โหกูนี่ใหญ่เป็นพระระดับผู้ใหญ่ นะนะจะไปไหนมาไหนอยากพูดอะไรก็พูด นะครับอยากทำอะไรก็ทำไม่ใช่ครับ นะครับ นะไม่ใช่อยากพูดอะไรก็อยากพูดไปเลยนะอยากทำอะไรก็ทำนะผมไม่สนใจหรอกไม่ว่าจะเป็นพระเป็นอะไรต่างๆนะ ซัดเต็มข้อแจ้งความเพิ่มมีอะไรแจ้งได้อีกแจ้งอีก นะแล้วไม่สนใจพวกสาวกพระรูปนี้ด้วย นะครับนะพฤติกรรมนี่มันไม่เหมาะสมอะไปอยู่ดีๆไปเชิญลงทุนพูดชัดเลยเชิญลงทุน และต้องรีบตัดสินใจด้วยใครไม่ตัดสินใจด่าดักดานอีกโอ้ยนี่มันพระหรือแพะ นะครับนะ ไม่สนใจเลยไปด่าหนุ่มกรรชัยเป็นฆาตกรต่อเนื่องเงี้ยเป็นศาลเตี้ย นะปากดีเหลือเกินนะครับจัดเต็มที่นะไม่สนใจนะครับ จับพระเข้าคุกนี่ได้บุญนะขึ้นสวรรค์นะ เพราะว่าพระองค์ไหนเนี่ยทำอะไรต่างๆที่ขัดต่อคำสอนพระเจ้าเนี่ยถ้าผมจับติดคุกได้ถอดจีวรได้นะโอ้โหผมเนี่ยภาคภูมิใจเลย นะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไปยัง บรรดาสาวก ลูกศิษย์ลูกหาของววชิระเมธีนะกูบอกเลยว่ากูไม่กลัวพวกมึงดูปากนะกูไม่กลัวพวกมึงและไอ้พวกออกทีวีก็อย่างเหมือนกัน นะมาแซะกูเอาเดี๋ยวเดชาจะติดคุกหิวแสงนะกูไม่สนใจมึงเป็นไรมึงคิดว่ากูแจ้งความเท็จมึงไปแจ้งความจับกูสิไม่ใช่นั่งเห่าอยู่บนจอทีวี นะครับนะกูไม่สนใจหรอก กูซัดเต็มที่พี่น้อง FC เห็นด้วยไหมล่ะ เนี่ย FC ก็บอกจัดแม่งให้เต็มที่เลยทำผิดก็จับสึกไปเลยโอ้โหจุกรู FC พี่เดแม่งต้องอย่างนั้น นะครับนะ นะเข้าใจนะ บอสใหญ่ดิไอคอนเมื่อไหร่จะเปิดได้ข่าวตำรวจเขาดูอยู่นะเห็นตอนนี้มีผู้หญิงคนหนึ่ง เขาบอกอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง นะครับอยู่ในเงามืดนะครับแล้วก็มีบางคนนะอ้างตัวเป็นเมียนะครับ แล้วก็อ้างว่าตัวเองไม่เคยติดต่อกับบอสพอนะครับปรากฏ ข้อมูลตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าติดต่อตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวัง แหกตาตำรวจแหกตาปปงยากนะ คดีนี้นะครับโอกาสรอดยากครับเห็นได้ข่าวแต่งตั้งทนาย 3-40 ทีมประชุมกันทุกวันมั้ง นะครับเนี่ยประชุมกันทุกวันนะแต่คดีนี้ไงผมมองติดคุกยาวเพราะติดคุกแม่งก็เจ๊งแล้วบริษัท โอกาสได้รับการประกันตัวก็ยากพี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระจกกดอะไรต่างๆนะซัดเต็มข้อครับ นะครับจัดเต็มที่ นะครับใครจะมาวิพากษ์วิจารณ์พี่เดพี่ไม่สนใจหรอกเพราะพี่เดแม่งตรงไปตรงมาซัดเต็มเหนียว นะไอ้พวกลูกศิษย์ลูกหาอะไรต่างๆเอามากูไม่สนใจกูซัดเต็มข้อ นะครับมีอะไรร้องเรียนได้ฟ้องอะไรพระได้จับได้กูจัดเต็มที่เลย นะครับผมเนี่ยนับถือศาสนาพุทธแต่ไม่ชอบพระ ที่มารับจ้างเป็นพรีเซนเตอร์รับจ้างมาเชียร์บริษัทไอคอนอะไรเงี้ยไม่ชอบ นะครับไม่ชอบนะฮะ หนุ่มกรรชัยกลัวตุ๊กแกจริงไหมกลัวครับโดยเฉพาะตุ๊กแกของพระนี่มันใหญ่กลัว นะ นะครับนะลุยนะครับนะพี่เดชานี่เขาบอกนะจัดให้เต็มที่ครับ บอสติดนานไหมยาวครับเป็นปี ไม่มีโอกาสได้รับการประกันตัวหรอก นะครับเชื่อผมเนี่ยยาวครับ นะยาวครับเพราะอะไรพฤติการร้ายแรงผู้เสียหายจำนวนมาก ปล่อยไปก็หลบหนียุ่งเหยิงพยานหลักฐานนะครับเพราะฉะนั้นลำบาก นะเชื่อพี่เดแล้วกูเคยเป็นทนายคดีแชร์ลูกโซ่มาก่อนคดีแบบนี้ติดคุกหมด นะครับเพราะพฤติกรรมหลักฐานมันชัดเงินชัดเส้นเงินเส้นทองยิ่งสมัยนี้มันมีเส้นเงินเส้นทองยิ่งชัดเลยตรวจสอบง่าย นะมี YouTube มี TikTok อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นไม่รอดครับจะมาโกหกตอแหลไปจ้างเทวดามาเป็นที่ปรึกษาก็ไม่รอดครับ นะครับเสียเงินค่าจ้างเปล่ายาก นะข้อมูลหลักฐานมันชัด จะมาบอกอะไรทั้งเราไม่ใช่ บอส เราไม่ใช่ผู้บริหาร เราไม่รู้เรื่องอะไรต่างมันมีเส้นเงิน เรามีไฟล์เสียงมีแชท มีวิดีโอมีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นรอดยากก็ติดคุกกันยาว นะครับนะติดคุกจะได้รู้ว่าเงินทองที่เราคดโกงมาเนี่ย ตอนนี้เราได้รับผลกรรมแล้วเพราะชาวบ้านก็ลำบากจากที่เราไปคดไปโกงเข้ามานะครับ นะเพราะฉะนั้น นะครับเทวดาจะโดนไหมเทวดาที่ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองรับสวยรับอะไรจนทำให้ไม่มีการดำเนินคดีทั้งที่เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปี61นะ6 ปีแล้วเนี่ยก็ไม่ดำเนินการมีการยัดเงินยัดทองอะไรหรือเปล่ามีการตบทรัพย์เขาก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ใครมีหลักฐานก็ส่งมาให้พี่เดจะได้ดำเนินคดีประจานผ่านสื่อ จะสาวถึงเทวดาไหมน่าจะนะ น่าจะนะครับ นะครับ เมียบอสกันหนีไปต่างประเทศหรือยังยังนะครับยังไม่มีหลักฐาน เขาตรวจสอบแล้วยังไม่รู้ว่าไปต่างประเทศหรือยังคราวนี้การหนีไปต่างประเทศมันมีหลายอย่าง หนึ่ง นะครับนะผ่านทางสถานเขาเรียกอะไรผ่านทางสนามบิน นะครับนี่อันนี้ยังไม่มีนะครับหรือออกทางช่องทางธรรมชาติ ถ้าช่องทางธรรมชาติมันก็ไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับเพราะฉะนั้นมันเราก็ไม่รู้ว่ามันหนีหรือยัง แต่ที่ข่าวมาเนี่ยพวกแม่ทีมเนี่ยหลบหนีหมดแล้ว บ้านช่องไม่อยู่แล้วครับผวาคุก ผวาโดนอายัดทรัพย์นักกฎหมายทนายความบางคนก็ไปแนะนำนะให้โอนทรัพย์สินหนีไอ้พวกนี้เขายิ่งกว่าโจร นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากคนจบกฎหมายอย่าไปเป็นที่ปรึกษาโจร ในการทำอะไรที่ผิดกฎหมายเป็นทนายว่าความสู้คดีไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบ นะครับ พี่เดจัดให้หนักครับ นะครับ พี่เดครับรายการทีวี รายการดังๆมีส่วนไหมครับเพราะเชิญพวกแม่ทีมมาบ่อยแล้วก็อวยซะจนเต็มที่เลยก็เดี๋ยวรอพยานหลักฐาน ถ้ามีพยานหลักฐานชัดก็ไปไงเดี๋ยวพี่เดแจ้งความเอง แล้วพี่เดไม่กลัวหรอกโอ้โหนะใครจะมาแจ้งความกลับอะไรเนี่ยไม่กลัวเลย นะไอ้พวกหมาเห่าทางทีวีอะไรต่างๆนี่ไม่กลัวหรอกโอ้ยเดี๋ยวพี่เดก็โดนแจ้งความกลับทนายกุ้งติดคุกอะไร ถ้ากูกลัวแล้วกูคงไม่ไปแจ้งจับพระหรอกกูก็ต้องของแท้ ของแท้ นะ พระเพื่ออะไรไม่สนใจแล้ว ทุกรูนะครับ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับความคืบหน้านะเดี๋ยวพี่เดก็ดูนิดหนึ่ง โอ้ โอ้ ง่วงเลยเว้ย นะครับนี่อะไรดาวแปดแฉกบอกเจ้าคุณวองานใหญ่ งานใหญ่เข้าอีกกรมป่าไม้ลุดสอบไล่เชิญตะวัน บุกรุกป่าสงวนแห่งชาติตีเหล็ก ต้องตีตอนร้อนครับตอนนี้ครับนะถ้าปกติไม่รู้จะเล่นงานเจ้าคุณได้ไหมพอช่วงนี้มีไปเกี่ยวโยงกับดิไอคอนเนี่ย มันยิ่งทำให้การตรวจสอบเป็นไงง่ายขึ้น ปกติเส้นใหญ่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ เจ้าคุณวอเนี่ยเห็นก็บอกเส้นใหญ่นะเส้นใหญ่เงินเยอะลูกศิษย์ลูกหาเยอะ นะครับดีนะไอ้พวกเส้นใหญ่เนี่ยผมชอบ นะครับนะชอบเลยนะฮะเส้นใหญ่นี่มันดีดีกว่าเส้นเล็กนะ ปกติเวลากินก๋วยเตี๋ยวผมก็สั่งเส้นใหญ่นะครับสั่งเส้นใหญ่ด้วยเส้นเล็กด้วยเกาเหลาบ้างบางครั้ง โจกโร พี่เดจัดให้เต็มที่ครับ นะครับเนี่ยนะครับ เส้นก๋วยจั๊บ นะครับ นะจุกรูพี่เดของขาด นะครับสวัสดีครับเส้นใหญ่นะครับ นะ ถ้าบุกลุกป่าในงานนี้เห็นได้ข่าวว่า47ไร่ง่ายนะ งานนี้ก็ติดคุกอะนะครับพระติดคุกเยอะแยะไป นะพระใหญ่ๆโตๆธรรมกายใหญ่กว่าเยอะยังอยู่ไม่ได้เลย พระอะไรอะโตเยอะแยะที่มีปัญหานะ ใครจะมั่งวะ นะเดี๋ยวดูนะ เยอะแยะ นะครับ โอ้ง่วงเลยกู โอ้ยพระเจ้าง่วงเลยด้วยกัน พระในอดีตพระยันตะเอ๊ะจำได้ไหม พระยันตะ เห็นนะเนี่ยเดี๋ยวดูพระใหญ่ๆดังๆเนี่ยนักเทศอะไรเนี่ยสุดท้ายแม่งอะไร นะก็ต้องมีปัญหาหนีเหนือหมดนะ นะครับ เนี่ยโดนศึกเสพเมถุนเนี่ยเห็นนะ นายวินัยและอองศรีนะครับเนี่ยเยอะแยะนะเนี่ยพระเพื่ออะไรต่างนักเทศเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ซัดกันเต็มเหนียวนะครับสบายๆนะครับเรื่องนี้คดีความก็มีความคืบหน้าไปใครเป็นผู้เสียหายก็ไปแจ้งความที่โรงพักใกล้บ้าน นะหรือแจ้งความออนไลน์ต่างๆเห็นวันนี้ตำรวจเขาบอกคนแจ้งเป็นหลักพันหลักอะไรแล้ว นะก็ 2,000 แล้วมั้งความเสียหายจะพันล้านแล้ว นะครับนะแรกๆก็หลักร้อยล้านตอนนี้เป็นไงพันล้าน นะครับนะก็ไปแจ้งกันเยอะๆครับ เอาให้หนักครับ นะครับนะจะได้เอามันเข้าคุกเข้าตารางนานๆนะครับตอนนี้ก็โดนฉ้อโกงประชาชนไปเดี๋ยวก็จะโดนอย่างอื่นแชร์ลูกโซ่ฟอกเงินอะไรต่างๆก็ซัดเข้าไป นะครับจะได้เยอะๆหน่อย นะครับนะฮะ เข้าใจนะ ให้มันหนักๆไว้ โอ้ ง่วงเลย ดื่มหรือยังครับยังครับ พี่เดดื่มสักหน่อยแม่ตั๊กจะติดนานไหมแม่ตั๊กนั่นก็เขาสู้คดีอยู่นะ อันนั้นก็หลอกผู้เสียหายหนึ่งคนก็5 ปี5 ปี นะครับหลอกไปกี่คนนะก็แล้วแต่ คนละ5 ปี5 ปีแม่ก็ติดคุกกันหัวโต กาแฟนะครับตอนเย็นครับ พระจะรอดไหมส่วนตัวผมว่าไม่น่ารอด นะครับไม่น่ารอดนะครับ นะครับเดี๋ยวนี้พระต่างๆพอมีตำแหน่งมีอะไรต่างๆนิมนต์ทีก็ต้องเสียเงิน นะครับเหมือนเราจ้างดารานักร้องไปร้องเพลงอะนะจ้างพระดังๆไปสวดไปกินข้าวไปฉันข้าวก็เขาก็มีเลทค่าตัว 50,000 100,000อะไรต่างเดี๋ยวนี้พระก็เหมือนกันเลยศิลปิน ศิลปินเดียว ศิลปินเดียวแบบนี้ไปเยอะแยะ บ้านเมืองเรานะครับพระ ดังๆเนี่ยเราไม่ต้องเข้านะครับไปวัดที่เขาไม่ดังดีกว่า นะ จุกรู เมียหลังถึงไหนแล้วเงียบยังเงียบอยู่นะฮะ นะครับ นะครับ นะครับจุกรู เมียกันหนีไปต่างประเทศหรือยังยังครับนะครับยังนะ ใส่ของแพงๆพระนะ นะครับใช้ชีวิตหรูหราเล่นหิมะ นะครับนะครับ นะครับ เอาเงินไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นหรือเปล่าพระนะครับเราก็ไม่รู้นะเห็นเล่นหิมะอยู่ นะครับนะก็ต้องดูกันต่อไปเสียภาษีหรือเปล่า นะครับ หลวงเจ๊ชอบจับมือหรือเปล่าเนนคำก็พระดังเห็นนะพระดังก็ไม่ใช่พระดีจริงไหมครับพี่น้องครับ นะพระดังก็ไม่ใช่พระดีจริงไหมครับพี่น้อง นะ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวพี่เดย์กำลังดูนะ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ นะครับ พระบางรูปก็ชอบเล่นถั่วดำโยมอ๋อ โทษคุณมินจะน้อยกว่าคุณแซมไหมเท่ากันครับร่วมกันฉ้อโกงประชาชนก็ หลอกหนึ่งคนก็5 ปีหลอกหนึ่งครั้งก็5 ปีครับ นะครับ อาจารย์พระโชนั่งสมาธิภาวนาจิต ท่ามกลางหิมะเห็นยังเห็นแล้วนั่ง สมาธิบนหิมะ มันเป็นไปได้ไหมไม่ใช่หรอกมันคือการสร้างภาพ นะครับพระอะไรจะไปนั่งหลับตาอยู่บนหิมะ นะครับ มีอะไรบ้างครับช่วงนี้ครับนี่ครับ อธิบดีกรมป่าไม้สั่งสอบอาณาจักรศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันของววชิระเมธีพื้นที่190ไร่ เผยมูลนิธิขออนุญาต113ไร่สำนักพุทธขอ30ไร่รวมเป็นพื้นที่143ไร่ ยังไม่ฟันธงว่าบุกรุกป่าสงวนหรือไม่แต่จะลงตรวจสอบ21ตุลานี้หากพบใช้พื้นที่เกินอนุญาตจริง จะดำเนินคดีตามกฎหมายฐานบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติก็ติดคุกสิวะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับติดคุกครับพี่น้องครับ นะครับเราก็ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับสู่เรือนจำ นะครับนะครับยินดีต้อนรับสู่เรือนจำนะ ถ้าเป็นพระแล้วทำผิดกฎหมาย นะครับบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติก็ติดคุกครับ เห็นได้ข่าวว่าเขาบอกพระวอนี่รวยมาก มีเงินมีทองเยอะ นะครับ วิโรจน์สสพรรค ประชาชนซัดกกต.รับลูกสอบเพื่อไทยทักษิณเป็นรัฐประหารเงียบ เคลิ้มตามบัตรสนเท่ สร้างชนะปักหลังขอตั้งชื่อใหม่ให้เป็นระบอบเทวดาธิปไตยลั่นเทวดาไม่ได้มีแค่แชร์ลูกโซ่แต่เทวดาทางการเมืองก็มีถามองค์กรอิสระรับใช้ใครที่อยู่หลังม่าน นะครับก็ดูแนวโน้มแล้วนะครับพรรคเพื่อไทยนี่ก็มีโอกาสโดนยุบ นะครับเพราะอะไรครับเพราะกรณีคุณทักษิณ นะทำตัวครอบงำ